สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทําเงินฟรีทูมิวเล็ตนะครับผมเข้าร่วมกิจกรรมชิงเงินรางวัลนะครับสูงสุดถึง2,000ดอลลาร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นเงินรางวัลนะครับที่เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับทำแบบนั้นย่างไรเดี๋ยวเราดูในคลิปได้เลยสําหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ทําการถอนเงินออกไปนะครับเข้าในส่วนของบัญชีทูมิวเล็ตครั้งล่าสุดเลย100บาทนะครับถอนไปยังทูมิวเล็ตนะครับเมื่อวันที่30เดือนเมษายนนะครับก็ได้รับการตรวจสอบยอดเงินนนเเป็ทีีี่รรรยยบ้้้อแลวงต ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับเข้ามาล่าสุดเลยนะครับจำนวน100บาทที่เราถอนมาเมื่อกี้นะครับผมในวันที่30เมษายนนะครับใครที่สนใจในการทําเงินฟรีทูมอนิโอลเลตนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทําในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทําแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีช anel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมทูมอนิโอลเลตนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการ วันนะครับผม2,000ดอลลาร์ 2, นะครับทำแบบไหนอะย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด,กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทําเงินทูมเนิยรวอลเล็ตก,กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทําเงินเข้าทูมเนิยรวอลเล็ตก,กันก่อนนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์ ทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับพิมพ์ตามชื่อค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสําหรับแอปที่ใช้ในการทําเงินเข้าทูม n เน่โวลิตนะครับแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม2,000 20, ดอลลาร์เนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยมีชื่อว่า No เวลล่านะครับตัวแอปเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ตามชื่อนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เหมือนกันนะครับสำหรับขั้นตอนวิธ,ธีการสมัครของแอป No เวลล่านะครับสำหรับใครท สามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครในการทำรายได้ได้เลยนะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมด5เมนูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแต่ละเมนูว่าใช้งานแบบไหนทําอย่างไรถึงจะได้เงินเข้าทรูมิเน่โวลเล็ตนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูด้านขวามือล่างนะครับตรงนี้จะมีคําว่าของฉันนะให้เรากดมาที่เมนูของฉันก่อนนะครับจากนั้นตรงนี้จะมีคําว่าใสา่รหัสเชิญ <invece> ให้เรากดเข้าไปตรงการใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญหรือว่าการป้อน id คําเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการกรอกรหัสโค้ดเชิญเพื่อนนะครับถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็มาใส่ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของคนของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับในส่วนของโค้ดเนี่ยคุณจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนเพื่อนได้เลยการกรอโค้ดเนี่ยคุณจะได้รับคะแนนเริ่มต้นนะครับตรงนี้เนี่ยสามหมื่นคะแนนต่อ นึงโค้ดนะครับกอกได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเรากรอกรหัสโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูที่1ด้านซ้ายมือนะครับมันจะเขียนคําว่าศูนย์หนังสือนะครับอ่ะตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานตรงหน้านี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนเหรียญทองขึ้นให้เรากดรับฟรีนะเราสามารถกดรับฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะกดรับเข้าไปแบบนี้1น0รคะแนนนะครับชนะรางวัลคูณ2ได้้นเาัวลยตต่อมี จะมีการทําภารกิจเพิ่มนะครับสำหรับอันแรกนะครับผมแถบโบนัสนะอันนี้เนี่ยก็จะมีตัวเกมต่างๆนะครับให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทําภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับก็แล้วแต่เราชอบเลยว่าเราชอบแบบไหนในการเล่นในการทําเงินถ้าเป็นสายเล่นเกมก็แนะนําเข้ามาทําตรงนี้เพิ่มได้นะครับตัวที่2นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับอันแรกเมื่อกี้เลยนะครับก็จะมีเกมขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับแต่ว่าเราต้องอนุญาตการเข้าถึงก่อนเนาะให้เราทําการกดเปิด ิดแบบนี้แล้วก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับนะครับมันก็จะมีเกมต่างๆขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดแบบนี้เลยแล้วก็ทําการกด p พน่าลนะครับเพื่อที่จะทําการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราในการทําภารกิจเนาะพอเราดาวน์โหลดเสร็จก็ให้เรากด m มเกมด้านบนขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีเกมต่างๆขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดในการติดตั้งนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นเกมนั่นเองนะครับต่อมา Luc ก y d ดานะครับในการหมุนวงล้อ e a s y นะครับอันนี้กดเข้ามาเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีการกดหมุนวงล้อครับโดยการกดเข้าว่าโกตรงนี้นะครับ เราต้องไปทํากิจกรรมก่อนนะครับให้มีในส่วนของสิทธิในการหมุนวงล้อก่อนนั่นเองต่อมานะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหนังสือแนะนำนะครับในการอ่านนิยายสาหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็น h, คนที่ชอบอ่านนิยายนะครับหนังสือนิยายหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ได้นะครับกดเริ่มอ่านนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทำการเลื่อนหน้าจอนะครับผมเลื่อนอ่านตรงนี้นะครับผมในคลิปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจอสีดำเนาะเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้แล้วก็มันจะมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ด้านบนขวาเมือนะครับเมื่อเราทำการอ ครับผมมันก็จะได้รับเป็นส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองครับก็สามารถเข้ามาอ่านนิยายตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนนะครับเมนูที่2นะครับในการจัดอันดับนะครับในส่วนของรายการยอดนิยมนะครับในส่วนของเรื่องนิยายที่เขาจัดอันดับไว้นะครับว่ามีคนเข้ารับชมเนี่ยเป็นอันดับเท่าไหร่นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของคําเชิญนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเชิญขึ้นรายการรับโบนัสรางวัลพิเศษ200พดอลลาร์100ที่นั่งนะครับผมก็คือแจกทั้งหมด1 100คนนั่นเองนะครับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถทําได้เลยโดยการเข้าร่วมเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันกิจกรรมนี้นะครับผมจะสิ้นสุดอีก18วันนะครับหลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับก็กดโอเคได้เลยตรงนี้เนี่ยมันมีคําว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันคะแนนนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็คัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยนำไปโพสนําไปแชร์ผ่านช่องทางอื่นๆได้เลยทุกช่องทางนะครับที่เราสามารถทําได้ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยเนาะอันนี้ก็ไม่ไ ได้บังคับนะครับสำหรับกิจกรรม2,000ดอลลาร์เนี่ยก็จะเป็นการคลองอันดับนะครับในส่วนของการแนะนําหรือว่าเชิญเพื่อนติดอันดับนั่นเองถ้าเราอยากจะรับเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยเราต้องทําการแนะนําหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเราได้เนี่ยเราจะได้อยู่ที่300ดอลลาร์ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคน300ดอลลาร์เนี่ยก็เกือบหมื่นบาทแล้วนะทุกคนนะก็สามารถทําตรงนี้ได้นะครับเขาแจกทั้งหมด100อันดับอันดับ100เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่เราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะคร เราจะได้รับอยู่ที่1ดอลลาร์นั่นเองนะครับใครที่สนใจในการทำตรงนี้ก็สามารถไปทําการเชิญเพื่อนให้ติดอันดับ1ถึง100ได้เลยนะครับยิ่งเราเชิญเยอะเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะนั่นเองนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของเมนูที่4นะครับผมโมปรดทราบนะครับอันนี้ก็จะเป็นการติดอันดับในส่วนของชั้นหนังสือของเราเนะเราข้ามมาดูที่เมนูของฉันกันเลยในส่วนของการถอนเงินนะครับตัวนี้จะมีคําว่าถ่ายถอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นคะแนนของเรานะให้เรากดคําว่าถ่ายถอนได้เลยในส่วนของการถอนเงินนะครับก็็จะเปนนนใส่วของ ยอดเงินตรงนี้นะให้เราดูที่คะแนนแล้วก็ดูที่ยอดเงินของเราว่าจากคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะครับผมมี81.28นะครับการถอนเงินก็จะมี t ูมิเน่โวลเลตนะครับแลวก็ PayPal นะผมได้ทาการถอนไปที่100บาทนะครับได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุด100บาทในวันที่3 0เดือนเมษายนคือเดือน4 2024นะอันนี้คือยอดเงินที่ได้รับมาล่าสุดนั่นเองนะครับในการถอนเงินเนี่ยก็จะมี2 0 0 4 0 0บาทนะครบผมสีส่ร้อยบาท การถอนนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็สามารถทําการถอนเงินเข้าทูมนียร์ลตได้เลยนะครับเมื่อเรามียอดเงินครบ ตามจานวนนะครับก็ทั้งหมดของแอปโนเวล่านะครับก็ยังจ่ายเงินโปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับถ้าใครชอบการหารายได้เสริมทูมเนียร์เลฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสาหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทําเงินฟรีทูมเนียร์เลนะครับผมเข้าร่วมกิจกรรมชิงเงินรางวัลนะครับสูงสุดถึง2,000ดอลลาร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นเงินรางวัลนะครับที่เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับทำแบบ นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ทําการถอนเงินออกไปนะครับเข้าในส่วนของบัญชีทูมิเนียเลตครั้งล่าสุดเลย100บาทนะครับถอนไปยังทูมิเนียเลตนะครับเมื่อวันที่30เดือนเมษายนนะครับก็ได้รับการตรวจสอบยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ได้รับเข้ามาล่าสุดเลยนะครับจำนวน100บาทที่เราถอนมาเมื่อกี้นะครับผมในวันที่30เมษายนนะครับใครที่สนใจในการทําเงินฟรีทูมิเนียเลตนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทําในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทําาแบบบไไไหนนอย่งงงรรถึจะด้ัเิ เข้า Wallet แบบนี้นะครับ